สวัสดีครับวันนี้ เอ่อเราจะมา ทำเวนจูรี่นะครับ ดูดปุ๋ย ก็คือ ให้ปุ๋ยทางน้ำหรือระบบเวนจูรี่นะครับเขาเรียกตัวเวนจูรี่ ขนาดสี่หุน อุปกรณ์ก็จะมี ข้อต่อเกลียวในสองตัวนะครับเนี่ย สี่หุนหรือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ข้องอ สี่หุนเหมือนกันครับ สองตัว แล้วก็บอลเบาตัวใหญ่ สองนิ้ว หนึ่งตัว แล้วก็สามทางรถสี่หุนสองตัว แล้วก็สามทางสี่หุน หนึ่งตัว ก็บอลเบาสี่หุน สองตัวครับผม เออสามตัวครับ พอดีเราจะทำ เป็นก๊อกน้ำออกมาด้วย นี่ทำออกทางนี้ ข้องอคือมีสามตัว เพิ่มมาตรงนี้ครับเพิ่มเป็นหนึ่งตัว เดี๋ยว แล้วก็เป็นท่อ พี วี ซี สี่หุน เดี๋ยวความยาวเดี๋ยวผมจะ อธิบายทีหลังครับ ครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆ ที่ ผมได้ติดตั้งขึ้นมา จากเมื่อกี้ เดี๋ยวจะนำไปติดตั้งที่สวนนะครับนี่เป็นโครงสร้างคร่าวๆครับที่จะอธิบาย คืออุปกรณ์ ทั้งหมดเมื่อกี้ที่บอกไปก็ จะมีตัวนี้เพิ่มมาด้วยนะครับ เทปพันเกลียวแล้วก็เลื่อย เดี๋ยวตัวนี้ไว้เลื่อย พี วี ซี แล้วก็ท่อ สี่หุนยาวสี่เมตร นี่เป็นโครงสร้างคร่าวๆซึ่งเพื่อนๆจะไปอะแดปหรือว่าไปดัดแปลงที่สวนก็ แล้วแต่ครับเพราะว่า อันนี้ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะสูงยาวเท่าไหร่ คือแล้วแต่ลักษณะ ของบริบทแล้วแต่สวนนั้น จะใช้เหมาะสมกับแปลงยังไงอันนี้คือคร่าวๆครับ เดี๋ยวจะนำไปติดตั้งที่สวน เป็นระบบเวนจูรี่ ลืมบอกไปครับเมื่อกี้ สำคัญสุดๆครับ ตัวนี้จะมีลูกศร ลูกศรก็หันไป ทางน้ำออกนะครับ อย่าไปติดกับ อย่าไปติดกับด้านหันมานี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูลูกศร นี่ครับ ลูกศร จะต้องไปหันไปทางสวนนะครับ ไม่ใช่จะหันเข้าปั๊ม ผิดแน่นอนครับนั้น ไม่ดูดให้แน่นอนครับ นี่คือ ต้องระวังข้อควรระวัง ต้องหันไปทางสวน ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี การทำงานของเวนจูรี่ นี่คือน้ำก็จะมาจากปั๊มนะครับ มาจากบาดาลมาจากปั๊มก่อนนี่ตามสายนี่ เข้าสู่ ท่อเมน แต่ถ้าเราต้องการให้เข้าสู่เข้าสู่แปลงก็คือเปิดตัวนี้หมดเลย แล้วก็ปิดตัวนี้ไว้ ปิดตัวนี้ไว้ บนวาล์วสองตัวนี้ เปิดบนวาล์วตัวใหญ่สองนิ้วน้ำก็จะวิ่งตรงไปเลย เข้าสู่ คลองแล้วก็เข้าสู่แปลงไปเลย คือเขาจะไม่ได้ขึ้นมาข้างบนแต่ถ้าเราต้องการ ให้ระบบเวนจูรี่ตัวนี้ทำงาน ก็คือง่ายๆครับหลักการ ก็เปิดให้เขาขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ เปิดหนึ่ง ก็จะวิ่งมาเนี่ย แล้วก็เปิดสอง ก็จะวิ่งมาเนี่ย ก็จะวิ่งเข้าไปในแปลง และหลักการสำคัญก็คือ เราจะ บิด ตัวบนวาล์วสองนิ้วนี่ ให้ได้ สี่สิบห้าหรือห้าสิบ องศา ประมาณนี้ หลักการทำงานก็คือจะวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็จะน้ำก็จะถูกเบี่ยงขึ้นไป เบี่ยงขึ้นไปเนี่ยปึ๊บ ขึ้นมาแล้วก็จะมาสู่ระบบเวนจูรี่ นี่จะเกิดระบบสูญญากาศแล้วก็จะดูด ปุ๋ยแล้วดูดน้ำในถังนี้ขึ้นมา แล้วก็จะวิ่งมาเนี่ย ซึ่งที่เราเปิดมันไว้แล้วก็ ดูดปุ๋ยขึ้นมาก็เข้าแปลง ปกติ แต่ข้อผิดพลาดของผมคือ ตัวเวนจูรี่ตัวนี้ เล็ก มาถึงสายดูดทุกอย่างไงมันเล็กเกินไป จริงต้องซื้อแบบมาตรฐานเลยสามให้ประมาณสัก เกือบพันนะครับ จะมี จะดีกว่าธรรมดาครับของถูก มันจะดูด มันจะดูดได้น้อยมากนาน ก็คือถ้าเราไม่ บิดตัวนี้ให้เยอะเนี่ย จริงๆเราบิดแค่นิดเดียวเงี้ย เราต้องบิดเยอะขนาดนี้เกือบจะปิดเลยครับ น้ำก็จะวิ่งเข้ามาเนี่ย เยอะขึ้นก็จะดูดเยอะขึ้นแต่ว่าเครื่องจะทำงานหนักเพราะว่าอะไร เพราะน้ำมันออกมาเนี่ย คือว่ามันไม่ไหลไม่สะดวกอ่ะเหมือนคนนะครับปวดท้องปวดถ่ายเงี้ย มันก็จะอัดอยู่เงี้ยแล้วทางระบบน้ำเล็กๆก็จะไปได้เล็กน้อยๆนี่เครื่องก็จะดันน้ำดันมา ก็ทำให้เครื่องก็ทำงานหนัก แต่ถ้าได้ตัวระบบดีๆตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็เปิดแค่นี้เขาก็ไปละ อันนี้ต้อง เป็นข้อ ผิดพลาด ที่จะมาเตือนครับ ให้ซื้อ ของดีไปเลย นี่ครับ ก็มีอะไรครับวันนี้มาบอกระบบการให้ปุ๋ย ไปกับระบบน้ำซึ่งเป็นวิธีการประหยัดเวลาเพราะผมทำเยอะ เจ็ดไร่นี่ก็ถือว่าเยอะ สี่พัน หลุม สี่พัน ต้น จริงๆจะมาเดินหยอดนี่ก็ มันก็ได้แหละครับ แต่ว่า ใบมันคุมหมดแล้ว ก็เลยให้ไปตามน้ำไปทีละนิดทีละนิด นี่ครับ ก็ ขอบคุณครับตอนนี้ก็จบแค่นี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องยาเรื่อง เชื้อราว่าเอาอยู่หรือเปล่าครับขอบคุณครับ